เป็นไดล่ะพี่น้อง ปลาคอปลาขาวพี่น้องปลาเข็งเป็นไดพี่น้อง โอ้ปลาคอครับนี่ นี่หยังล่ะพี่น้อง แม่นแล้วพี่น้องบ้านนี้ อุ้ย สวัสดีครับพี่น้อง พอกับคนบ้านโคกคือเก่าครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปยามรอบครับ พาพี่น้องมายามรอบครับมื้อนี้ เป็นไดล่ะพี่น้อง ปลาคอปลาขาวพี่น้องปลาเข็ง ไว้นี่กันครับพี่น้องไปเบิ่งอีกหลังหนึ่ง หลังรอบห้างครับรอบห้างบ่ค่อยถืกพี่น้อง โอ้ยเจ้าผู้ใดเนาะพี่น้องมาเหยียบจนแปะแม่ ปลาคอน้อยครับนี่ กับปลาเข็งปลาขาวพี่น้อง รุ่นปนครับ อยู่นี่สามหลังพี่น้องใส่กองกันไว้เลยครับ เป็นคลองน้ำคลองทางปลาพี่น้อง ครับหลัง เป็นเดพี่น้อง โอ้ปคอครับนี่ปคอพี่น้อง ไว้นี่กันครับนี่ นี่ครับหลังหนึ่ง อู้หลังหนึ่งฝากกันไปบนพี่น้อง หลังนี้เป็นรอบห้างรอบใหญ่ครับนี่ บ่ถือจักเทื่อพี่น้องรอบห้างนี่ บ่มีหยังครับ แปลนไม้ลายหอยก็บ่มีครับพี่น้อง ไปเบื้องหลังนี่พี่น้อง โอ้หกครับ หลังนี้เป็นไดพี่น้อง มีหยังล่ะพี่น้อง แม่นแล้วพี่น้องบ้านนี้ อุ้ย ป้าทูพี่น้องเอ้ย ปลาดูครับ อู้ บ่2 โลคุณบ่พี่น้องนี่ เต่าก็2 ตัวพี่น้อง มันเหรอพี่น้องเอ้ย มันเหรอพี่น้องเอ้ย ป้าดตัว 2 โลอยู่ดอกพี่น้องนี่ ปลา ใหญ่อยู่ ปลาโดแม่ ตัวเดียวตัวใหญ่ ขึ้นมาแล้วพี่น้องอู้ สุดยอดเลยพี่น้องมือนี้ ปาด เดี๋ยวผมจะเอาไปสั่งเบิ่งอยู่ครับพี่น้องนี่ ผมว่าถึงแท้แล้วครับ2 โลนี่ เมื่อขึ้นมา กัดรอบผมจนขาดเลยพี่น้อง เขียวคุ้มคักพี่น้อง ปลาที่ขับกัดนี่ ผมได้เอา ไม้ไง่ปากออกเนาะพี่น้องปาดคมคักเด้อพี่น้อง กัดขาดเลยเนี่ยครับนี่
มันได้สิ
นี่แล้ว
ใส่อยู่ในน้ำมันใส่ยากเนาะ ดังจะใส่ใส่เถอะ
บ่ได้ใส่มือนี่
มันใส่ดังมาเถอะ
ใส่ตลอบ เอาปลาคอหลังนี้กันพี่น้อง โอ้ยสอดจะนำปลาดู
วัดอยู่นี่ดอก
โอ้
มันลงไปทางใต้ว่าอะไรมันลงไป
ดูจะพี่น้องใส่งามอยู่คำนี้ก็ได้
มึงยิงแล้ววะ
หลังนี้ปลาคอน้อยดอก
ได้บ่เห็นบ่
ใส่งามอยู่นี่พอคอกระไดพี่น้อง ใส่ไว้หม่องเก่านี่แหละครับพี่น้องหม่องนี้ทางน้ำครับนี่ ทางน้ำทางป่า หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง บ่มีหยังครับหลังนี้ ไปครับไปสรุปผลงานครับบ้านนี้หมานอยู่ครับเช้านี้โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง สรุปผลงานปลาล้อมมาเช้านี้พี่น้อง โอ้ยหมานอยู่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับมื้อนี้เช้านี้ นี่แหละครับ ปลาโดเนาะครับนี่แต้มหนึ่งปลาคอสองครับนี่ปลาคอนี่ก็ตัวงามอยู่ครับ มือกับปลาเข็งปลาขาวพี่น้อง ใครอยู่ครับพี่น้อง ผมจะเอาขึ้นไปสั่งอยู่ดอกพี่น้องนี่ ได้เทื่อใดก็บ่ได้สั่งจักเทื่อครับบ่มีสั่งไปยืมสั่งพุ่นล่ะครับพี่น้อง ยืมสั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่แปะ2 โลอยู่บ่ครับนี่โอ้ยใหญ่คักอีหลีที่พี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อครับใส่เบิ่งใส่ลุ้นใส่เชียร์นะครับพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้าพุ่นล่ะครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขึ้นมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ไปยืมสั่งมาสั่งเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยผมว่า เกือบ2 โลแล้วครับพี่น้อง โล8เนาะพี่น้อง ลองมือพี่น้องโอ้ นี่นะครับพี่น้อง ปลาคอปลาเข็งเก่าออกแล้วเนาะครับสั่งทับปลาโดพี่น้อง